หัวใจก็เบิกบานกันเป็นแถวทั้งคนร้องคนฟังนะคะ เพราะกว่า สอง ปีแล้วที่ไม่ได้รวมวงครบทีมแบบนี้ แล้วก็แทบไม่ได้จับไมค์ร้องเพลงเลย เจอกันแบบ full team ไปเลยค่ะ พี่แอม พี่แหม่ม พี่ปุ้มแบบนี้ กลับมาเป็นสาวสมชื่อวงเลยนะคะ สนุกกันเต็มเหนียวเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ซ้อมพร้อมวงดนตรีนะคะ กับคอนเสิร์ตที่กำลังจะมาสาวสาวสาว Together ค่ะ ปกติก็ต้อง two ใช่ไหมคุณอัญชลี
อันนี้ก็สามคนไงอ่า
อ่า เป็น Together ไปเลยนะคะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ลีลาก็ยังดีแบบนี้ด้วย แต่รุ่นใหญ่อย่างพี่แอมเสาวลักษณ์บอกว่าหยุดไปนานแหมเส้นเสียงพี่มันตึงๆอยู่เหมือนกันนะนะคะ แถมงานนี้เกิร์ลกรุ๊ปจากยุค แปดสิบ ยังต้องมาเล่นคอนเสิร์ตแบบออนไลน์ค่ะ รุ่นใหญ่เขาเลยต้องตามให้ทันนะคะ พี่ปุ้มอรวรรณคนนี้เป็นดาว TikTok อยู่แล้วค่ะ ก็บอกว่าทั้งเล่นทั้งส่องให้ทันเทรนด์ ลองมาฟังกันว่าพอเตรียมคืนเวทีแบบนี้ สาวๆๆเขาต้องพร้อมกันสักแค่ไหนค่ะ
ดาว TikTok ดาว TikTok
ก็คือชอบดูชอบดูแบบว่าคือพี่เป็นคนชอบดูอะไรที่ใหม่ๆเพื่อจะได้ตามโลกทันเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็สนุกดีเรา มันก็เป็นการเปิดโลกทัศน์เราด้วยว่าแบบว่าเอ้ยเราจะได้เวลาเขาพูดอะไรเราจะได้รู้ด้วย
ที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราได้ถูกฝึกการหายใจสั้นๆกันมาตลอดใช่ไหมคะ เนื่องจากเชื้อโรค เราก็จะแบบเวลาที่เราไม่มีแมสหรือว่าเรารู้สึกไม่ safe ไปไหนเนี่ยเราก็จะหายใจน้อยๆ ทีนี้การร้องเพลงอ่ะมันต้องหายใจ
ไม่ได้
ต้องมันต้องฝึกหายใจทางปากด้วย
มันต้องหายใจลึกๆหายใจลึกๆ ก่อนกลับมาซ้อมใหม่ๆนี่แบบคือแบบ
เหนื่อยมากอืม
เฮ้ย งับไม่ทันเพราะว่ามันเราลืมวิธีหายใจไปอะไรเงี้ยแบบนั้นต้องมาฟื้นใหม่
เราอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ปกติ
ใช่ เออ
ถ้าขืนรอให้โควิดหมดไปจากโลกนี้
คงจะเหี่ยวแห้งหัวโต
ก็ ค่ะ ก็คงดูสาวๆตอน
อยู่อยู่บนรูปตอนนั้นเราก็จะอยู่บนรูปแล้ว
แต่ยิดแต่ยิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เว้ย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ก็เรียกว่าจริงๆมันคงปรับนิดหน่อยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักคนก็ชินแล้วก็จะสนุกไปกับการดูคอนเสิร์ตแบบเนี้ยน่าจะมีอีกหลายๆวงในหลายๆคนต่อไป
อยู่ในกรอบ อืม ใช่ อืม อืมนี่อาจจะเป็นการเปิดโลกใบใหม่ก็ได้ค่ะเปิดวิธีการใหม่ๆที่จะให้
แต่ แต่ที่แน่ๆเออ
ให้คนดูได้รู้จักว่าเอามันมีวิธีนะวิธีแบบนี้นะ
ช่วงที่ไม่มีงานนะคะ นักร้องรุ่นใหญ่ก็มีเหงาๆเหมือนกัน แต่ละคนเขาก็ต้องหาอะไรเยียวยาจิตใจกันไปค่ะ อย่างพี่แอมค่ะ ชอบเรื่องต้นไม้กับศิลปะก็เอามาบวกกันไปเลย เป็นงานเพ้นกระถางนะคะ ทำไปทำมาออเดอร์เรื่อยๆนะ สวยนะคุณอัญชลี
คือเขาได้แรงแฟนคลับไงสนับสนุนด้วย
โอ้สวยจริงสวยจริงอ่ะคนนี้ใครคะพี่ปุ้มใช่ไหม
ใช
ค่ะ
่
ทำขนมกินในบ้านนะคะโพสต์ลงโซเชียลจนทำจริงจังเป็นออนไลน์ในเพจ Kitchen ปุ้ม คุณผู้ชมไปตามได้นะ รวมถึงพี่แหม่มพัชริดาค่ะ มีร้านกาแฟที่ต้องปรับตัวขายออนไลน์ด้วย งานนี้รุ่นใหญ่เขาเลยออกตัวว่าเทคโนโลยีเนี่ยไม่รู้ไม่ได้นะคะ ต้องเท่าทันนะคะ ไปฟังกันหน่อยค่ะ แต่ละคนปรับตัวกันเยอะไหมคะ
มันก็ทำให้เราจากที่เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าทุกอย่างยากไปหมดเลยไอ้ดิจิตอลเนี่ย
อืม
ปรากฏพอโควิดมาเนี่ย อย่างร้านพี่อย่างเงี้ยไม่เคยคิดจะต้องเข้าสู่วงการดิจิตอลเลยอุ้ยตายฉันต้องมีละ ไลน์แมนต้องมีนู่นนี่นั่น
ส่งนู่นส่งนั่นอืม
ต้องมีพร้อมเพย์ต้องมี
เพราะเมื่อก่อนเขาก็
ชนะ แพ้
ร้านเขาก็อินดี้ค่ะ
เออ
ร้านเขามีสโลแกนว่า
ฮะไม่พอใจไปกินที่อื่นไม่พอ
สโล เออ
<laughs> เพราะว่าก็พี่ทำขนมเองเหมือนกัน แล้วทำได้แค่นี้พี่ทำอีกทำอีกไปกินที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่พอโควิดมาก็ต้องเรียนรู้ในการที่แบบเออจะต้องส่งของยังไงอะไรยังไงเพราะว่าคนมาคนลูกค้ามาที่ร้านไม่ได้
อืม
อันนี้อันนี้ก็ไม่เบานี่สโลแกนแหลกไล่ก็แหลกแหลกไม่ไล่ก็อย่าแหลก
ใช่
<laughs> คือทุกทุกคนต้องพยายามหาอะไรบางอย่างเป็นเป็นของตัวเองทั้งนั้นเลยที่ผ่านมาใครอยากใครอยากทำอะไรหรือเคยทำอะไรแล้วทิ้งไปนานก็ ในเมื่อมันล็อกดาวน์ในเมื่อมันไม่มีงานทำหรืออะไร ก็ ถ้าเราไม่เขาเรียกอะไรถ้าเราอยู่เฉยๆมันก็คงยิ่งยิ่งซึมเศร้าใช่ไหมคะ
ไม่มีใครแอบลืมเนื้อร้องใช่ไหมคุณอัญชลี
แหมลองกันมากี่ยุคกี่สมัย
ไปเพลงนี้ลืมไม่ได้นะ
ค่ะ
ร้องมาตั้งแต่อนุบาลนะคะ
เออ
ได้กลับมาร้องเพลงก็ดีใจค่ะแต่รุ่นนี้แล้วพอเจอสถานการณ์โควิดก็เลยไม่ได้ plan อะไรกันมากกับงานในวงการอย่างพี่ปุ้มบอกว่าตอนนี้กลับมาสอนร้องเพลงได้บ้างแล้วแต่ยังต้องตั้งการ์ดสูงนะคะสอนก็ต้องร้องใส่หน้ากากอนามัยกันไปโอ้โหสอนลำบากเหมือนกันซึ่งการได้ชิมลางทำคอนเสิร์ตออนไลน์สาวๆก็คิดเหมือนกันนะคะว่านี่อาจจะเป็นโมเดลที่ยังต้องใช้ต่อไปยังไงวัยนี้ก็ต้องปรับตัวให้ทันละค่ะ